มาเลเซีย แลนด์บริดจ์ โครงการพลิกเศรษฐกิจหรือกับดักหนี้ กรณีศึกษาที่ไทยต้องเรียนรู้ถ้าคิดจะทำแลนด์บริดจ์ ช่วงนี้รัฐบาลไทยเราเริ่มเปิดประชาพิจารณ์ในเรื่องการก่อสร้างแลนด์บริดจ์เชื่อมระหว่างอ่าวไทยและทะเลอันดามันแทนการขุดคลองไทยแล้วนะคะ ก็มีหลากหลายความคิดเห็นเกี่ยวกับผลดีและผลเสียของโครงการนี้ เพื่อนบ้านของเราอย่างมาเลเซียก็ได้เริ่มโครงการแบบเดียวกันไปแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอภิมหาโปรเจกต์ลงทุนสูงที่สุดในประวัติศาสตร์เลย ประสบปัญหาทั้งการก่อสร้างคอร์รัปชัน เดี๋ยววันนี้เราลองมาดูกันนะคะว่าทำไมพวกเขาถึงคิดทำโครงการนี้ ปัญหาเป็นอย่างไรบ้าง คนมาเลเขาคิดยังไงกับโครงการนี้ วันนี้พวกเราจะพาไปชมกันค่ะ จุดเริ่มต้นของโครงการแลนด์บริดจ์มาเลเซีย อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่า มาเลเซียเป็นประเทศที่มีดินแดนสองฟากฝั่ง ส่วนที่เป็นคาบสมุทรแหลมมาลายู และส่วนที่อยู่ทางตอนเหนือของเกาะบอร์เนียว แต่ถ้าจะเจาะลึกไปในส่วนที่เป็นเขตเมืองเศรษฐกิจนั้น ส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณฝั่งซ้าย หรือด้านตะวันตกของคาบสมุทรมาลายูเท่านั้น เมืองดังอย่างปีนัง อิโป กัวลาลัมเปอร์ มาลากา ล้วนแต่เป็นเมืองเศรษฐกิจที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกทั้งนั้น ส่วนด้านตะวันออกของคาบสมุทรนั้น ยังเป็นเมืองที่ไม่ได้รับการพัฒนาเท่าที่ควร ไล่มาตั้งแต่โกตาบารู กัวลาเตรังกานู กวนตัง จึงเกิดแนวคิดที่จะสร้างรถไฟรางคู่เพื่อใช้ขนส่งคนและสินค้าเชื่อมท่าเรือทั้งสองฟากฝั่งเข้าหากัน โดยโครงการนี้ให้ชื่อว่า อี ซี อาร์ แอล East Coast Rail Link เส้นทางรถไฟเชื่อมต่อชายฝั่งตะวันออก โดยเป็นการร่วมทุนกันระหว่างบริษัทมาเลเซียเรลลิงก์ที่เป็นบริษัทที่กำกับโดยกระทรวงการคลังของมาเลเซีย กับ China Communication Construction Company โดยทางบริษัทจีนจะเป็นผู้ก่อสร้างทั้งหมด โดยมีระยะทางก่อสร้างทั้งหมด หกร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร จะมีบริการรถไฟความเร็วสูง ขนส่งผู้โดยสารเดินทางระหว่างเมืองด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วยลดเวลาเดินทางจากโกตาบารูไปยังปุตราจายาเหลือประมาณ สี่ ชั่วโมง และตรงไปที่ท่าเรือกังแค่ หก ชั่วโมง ขณะที่รถไฟบรรทุกสินค้าใช้หัวรถจักรไฟฟ้าวิ่งที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หัวรถจักรไฟฟ้า หนึ่ง คัน สามารถลากตู้คอนเทนเนอร์ได้ถึง สิบแปด ตู้ และบรรทุกสินค้าได้ สามพันห้าร้อย ตัน นอกจากจะใช้ขนส่งในประเทศแล้ว จะใช้ขนส่งสินค้าระหว่างประเทศจากจีนไปยังยุโรปผ่านมาเลเซีย โดยที่ไม่ต้องไปอ้อมที่สิงคโปร์ สินค้าจากท่าเรือกวนตังฝั่งตะวันออกจะขนส่งโดยรถไฟไปยังท่าเรือกังทางฝั่งตะวันตก คาดว่าจะช่วยลดระยะเวลาในการขนส่งได้มากถึง สามสิบ ชั่วโมง เนื่องด้วยเป็นอภิมหาโปรเจกต์ที่ลงทุนสูงที่สุดในประวัติศาสตร์มาเลเซีย ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สี่แสนหกหมื่น ล้านบาท จึงถูกวิพากษ์วิจารณ์จากอดีตนายกรัฐมนตรีมหาธีโมฮัมเหม็ดว่า เมื่อมันเกี่ยวข้องกับการทำสัญญากับจีน ยืมเงินจำนวนมหาศาลจากจีน แล้วสัญญาไปที่จีน และผู้รับเหมาของจีน นิยมใช้คนงานของตัวเองจากประเทศจีน ใช้ทุกอย่างที่นำเข้ามาจากประเทศจีน ตัวรถไฟก็ผลิตในจีน สัญญาแบบนั้นไม่ใช่สิ่งที่ฉันยินดีสักเท่าไหร่ แต่สุดท้ายโครงการก็ผ่านประชามติ อนุมัติให้ก่อสร้างในเดือนสิงหาคม คศสองห้าหกศูนย์ นายกรัฐมนตรีจิบลาซัตในขณะนั้นเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ เขากล่าวว่าการก่อสร้างทางเชื่อมทางรถไฟนี้สอดคล้องกับความคิดริเริ่มของรัฐบาลในด้านโครงสร้างพื้นฐานของประเทศที่มีประสิทธิภาพ รวมถึงการเชื่อมโยงเมืองต่างๆ และยกระดับการขนส่งสาธารณะในพื้นที่ชนบทของชายฝั่งตะวันออก แต่ไม่นานนักนายอัมฮารี เอฟเฟดี เจ้าหน้าที่พิเศษของอดีตนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย นาจิบ ราซัต ให้การเป็นพยานในคดีคอร์รัปชัน One Malaysia Development Berhad ยืนยันว่านาจิบเสนอสัญญาธุรกิจที่ดำเนินการโดยบริษัทของรัฐบาลจีนในการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆในมาเลเซีย มีราคาสูงเกินความเป็นจริง นายอัมฮารียืนยันว่ามีการสมรู้ร่วมคิดระหว่างนายกรัฐมนตรีนาจิบ ราซัตในขณะนั้น และรัฐบาลต่างประเทศเพื่อฉ้อโกงมาเลเซียและส่งเงินเข้า One Malaysia Development Berhad เพื่อปกปิดการยักยอกเงินและการรับสินบน ต่อมาโครงการถูกระงับ นายกรัฐมนตรีนาจิบ ราซัตถูกดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกง แต่หลังจากโครงการถูกระงับ เก้า เดือน และการเจรจาใหม่กับปักกิ่ง รัฐบาลมหาธีประกาศว่าโครงการรถไฟระยะทาง หกร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร จะเดินหน้าต่อด้วยการลดต้นทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับดอกเตอร์มหาธีนี่เป็นชัยชนะที่ชัดเจน มาเลเซียสามารถหลีกเลี่ยงค่าปรับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด พันล้านริงกิต จากการฝ่าฝืนเงื่อนไขของสัญญา และสามารถแก้ไขสัญญาใหม่ลดค่าก่อสร้างลงมาได้ โครงการจึงได้เดินหน้าต่อ ปัจจุบันโครงการสามารถเดินหน้าได้อย่างราบรื่น เสร็จไปแล้วกว่า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ณ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกหก มีกำหนดการที่แล้วเสร็จในปี สองห้าหกเก้า แอนโทนี ล็อก รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมของมาเลเซีย กล่าวว่าโครงการนี้จะช่วยรักษาสภาพเศรษฐกิจของมาเลเซียให้เติบโตต่อไป แต่คนมาเลเซียหลายคนกลับไม่คิดเช่นนั้น พวกเขาคิดว่านี่คือกับดักหนี้ขนาดใหญ่ที่คนมาเลเซียต้องเผชิญในอนาคต ทีนี้ลองดูความคิดเห็นคนมาเลเซียกันบ้าง เขาคิดยังไงกับโครงการนี้กันนะคะ คนแรก คุณคามารูนซามาน วิศวกรโยธาวัย ยี่สิบเจ็ด ปี มีประโยชน์มากมาย โครงการนี้จะช่วยลดระยะทางในการเดินทาง และจะสร้างงานให้กับแต่ละรัฐที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้าง ฉันอยากทำงานที่กรันตัง ฉันอยากทำงานในบ้านเกิด โครงการนี้ก่อให้เกิดประโยชน์มากมาย โดยเฉพาะต่อคนในท้องถิ่นของเรา เขากล่าว คนที่สอง อันเฉียวเต๋อ คนมาเล เชื้อสายจีน นอกเหนือจากเรื่องการเมืองแล้ว ฉันคิดว่าการขนส่งสินค้าทางรถไฟผ่าน อี ซี อาร์ แอล ในมาเลเซียนั้นไม่สามารถทำได้ เนื่องจากเหตุผลบางประการ เรื่องของระยะทาง มีสถานที่หลายแห่งในคาบสมุทรไทยมาเลเซีย ซึ่งมีระยะขนส่งสั้นกว่าเส้นทางที่นำเสนอในปัจจุบัน โดยเฉพาะในประเทศไทยที่มีภูมิศาสตร์ที่ดีกว่า ถ้าพวกเขาทำสำเร็จจะมีโอกาสที่ดีกว่าพวกเรามากๆ เนื่องจากภูมิประเทศตรงกลางของเราเป็นเทือกเขาสูง อย่างเทือกเขาติติวันสา เส้นทาง อี ซี อาร์ แอล จึงต้องอ้อมไปทางใต้ไกล ทำให้ระยะทางใกล้เคียงกับการไปอ้อมแหลมมาลายูที่สิงคโปร์ ซึ่งไม่มีน้ำหนักพอที่จะดึงดูดลูกค้าออกจากท่าเรือสิงคโปร์เลย โครงการ แลนด์บริดจ์ ที่กำลังถูกนำเสนอในประเทศไทยนั้น จะทำลายจุดประสงค์ของ อี ซี อาร์ แอล ในการเป็นผู้ขนส่งสินค้าข้ามชายฝั่ง ในความเป็นจริง มันจะทำลายมาเลเซีย อินโดนีเซีย และสิงคโปร์ และฉันพนันได้เลยว่าทั้งสามประเทศกำลังใช้ความพยายามอย่างมากในการชะลอไม่ให้เกิดสิ่งนี้ขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม คุณไม่สามารถห้ามได้ เพราะนายทุนหลักที่กำหนดทิศทางที่นี่คือจีน และประเทศใดก็ตามที่ไม่ร่วมมือกับจีน ก็จะไม่สามารถดำเนินโครงการให้สำเร็จลุล่วงได้ คนที่สาม วิลเลียม ฮาร์ตันโต ให้ความเห็นว่าในทางภูมิศาสตร์ หากจุดประสงค์คือการเลี่ยงสิงคโปร์ ก็ไม่สมเหตุผล ความจุของรางรถไฟสามารถขนส่งสินค้าได้อย่างเต็มกำลังได้ดีที่สุดเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของเส้นทางการค้าเดิมของสิงคโปร์ ฉันคิดว่าเส้นทางขนส่งผู้โดยสารจะเป็นประโยชน์ต่อชาวมาเลเซีย เนื่องจากเส้นทางของ อี ซี อาร์ แอล ดูเหมือนจะมุ่งเป้าไปที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ และพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นกว่า กล่าวคือเป้าหมายของรถไฟสายชายฝั่งตะวันออกดูเหมือนจะทำให้ผู้คนมีความสุข แทนที่จะเป็นเส้นทางการค้าเชิงเศรษฐกิจ การกู้ยืมเงินเพื่อมาก่อสร้างที่ประมาณ ห้าสิบห้าพัน ล้านริงกิต หรือประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ดอกเบี้ย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้การใช้เงินคืนรวมดอกเบี้ยจะสูงถึง สองพัน ล้านริงกิต หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อปี เงินกู้มีอายุ หกสิบ ปี ดังนั้นจึงเป็นการจ่ายดอกเบี้ยที่แพงมหาศาลในอนาคตที่ส่งผลต่อลูกหลานของเรา ปัจจุบันการเดินทางและขนส่งทางทะเลของสิงคโปร์ถูกกว่าโครงการของเราถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และข้อได้เปรียบด้านเวลา สามสิบ ชั่วโมงของเราอาจจะสูญเปล่า หากการขนถ่ายที่ท่าเรือไม่มีประสิทธิภาพ ถ้าเกิดมีปัญหาการลักลอบขนส่งสินค้าเถื่อนเพียงอย่างเดียว ก็คงเป็นฝันร้าย ลูกค้าคงหนีหายกลับไปใช้บริการสิงคโปร์เหมือนเดิมเป็นแน่ สำหรับผมคิดว่าโครงการนี้ไม่เหมาะสำหรับเส้นทางการค้า แต่ผมคิดว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อชาวมาเลเซียในเรื่องเส้นทางการโดยสาร คำถามก็คือว่าการจ่ายดอกเบี้ยสำหรับการเดินรถไฟสายใหม่สำหรับผู้โดยสารเพื่อให้สะดวกรวดเร็วขึ้นนั้น มีมูลค่า สองพัน ล้านริงกิต มันคุ้มที่จะทำหรือไม่ สำหรับผมแล้วมันไม่คุ้มเลย ด้วยเงินประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสรรให้กับบริษัทในมาเลเซีย และประมาณการการคอร์รัปชันที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้อ นั่นคือกองทุนอีก แปดพัน ล้านริงกิต ที่จะมอบให้กับบุคคลน่ารังเกียจในประเทศของเรา แต่คุณจะสามารถทำอะไรได้บ้าง ยินดีต้อนรับสู่มาเลเซีย ที่นี่แหละ ทูรีเอเชีย คนที่สี่ จัสติน วอง กล่าวว่า ฉันคิดว่าการขนส่งทางรถไฟเป็นกระดูกสันหลังในการพัฒนาของประเทศ การขนส่งสินค้าทางรถไฟมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่าประมาณ สองถึงสี่ เท่าเมื่อเทียบกับรถบรรทุก สิ่งนี้จะเพิ่มการเติบโตทางเศรษฐกิจในชายฝั่งตะวันออกของคาบสมุทรมาเลเซีย เนื่องจากราคาจะลดลง เนื่องจากรถไฟสามารถขนส่งได้มากขึ้นในราคาที่ถูกกว่าและเร็วกว่ารถบรรทุก การเชื่อมต่อที่มากขึ้นจะช่วยให้เศรษฐกิจชายฝั่งตะวันออกของเราเติบโต เมื่อคุณพยายามทำให้เศรษฐกิจในประเทศของคุณเติบโตจากที่ดินที่ยากจนไปสู่ความร่ำรวย มีสองทางเลือกในแง่ของโครงสร้างพื้นฐาน ทางหลวงหรือทางรถไฟ ทางหลวงจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า หากคุณไม่มีเงินมากขนาดนั้นในการเริ่มต้น เว้นแต่ว่าคุณต้องการเสี่ยง แต่ถ้าคุณมีเงินจำนวนมากและมีเศรษฐกิจที่สามารถรองรับการดำเนินงานของทางรถไฟได้ ดังนั้นการรถไฟจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ย้อนกลับไปในสมัยก่อน ชายฝั่งตะวันตกของมาเลเซีย มีสภาพดินร่วน ยากจน เพาะปลูกไม่ขึ้น ซึ่งเป็นสาเหตุที่มาเลเซียสร้างทางด่วนเหนือใต้บนชายฝั่งตะวันตก เนื่องจากมาเลเซียไม่มีเงินจะสร้างทางรถไฟ แม้ว่าจะมีทางรถไฟที่สร้างโดยชาวอังกฤษอยู่แล้ว แต่เป็นทางรถไฟรางเดี่ยวที่จำกัดความจุ หลังจากทางด่วนสายเหนือใต้สร้างเสร็จ เศรษฐกิจของมาเลเซียก็เจริญรุ่งเรืองอย่างมาก ซึ่งส่งผลให้เป็นมาเลเซียที่เรารู้จักในปัจจุบัน ซึ่งเป็นประเทศที่จวนจะกลายเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว อี ซี ไอ แอล เมื่อสร้างเสร็จ มาเลเซียจะมีการเติบโตอย่างมาก โดยเฉพาะบริเวณชนบทของชายฝั่งตะวันออก และเมืองที่เจริญแล้วทางชายฝั่งตะวันตก โดยสรุปมาเลเซียอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องสำหรับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในอนาคต ผมจะเพิ่มเติมให้ถนนจะดีกว่าสำหรับระยะทางสั้นๆเท่านั้น ระบบรางใช้พลังงานน้อยลง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยกว่า ใช้พื้นที่ต่อหน่วยการขนส่งน้อยกว่า สร้างการจ้างงานมากขึ้น และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จากข้อมูลของเว็บไซต์รถไฟ ซี เอส เอ็กซ์ การเคลื่อนย้ายสินค้าทางรถไฟมีประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงมากกว่าการเคลื่อนย้ายสินค้าบนทางหลวงถึง สี่ เท่า รถไฟสามารถขนส่งสินค้าได้หลายตันเป็นระยะทางกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมล์ โดยใช้เชื้อเพลิง หนึ่ง แกลลอน คนที่ ห้า โมฮัมเหม็ด อาซิส กล่าวว่า ผมไม่ได้มองว่าเราจะต้องแข่งขันกับสิงคโปร์ อี ซี อาร์ แอล จะช่วยเชื่อมประเทศของเราให้เป็นหนึ่งเดียว พัฒนาขึ้นทั้งด้านที่เจริญแล้วอย่างฝั่งตะวันตก และด้านที่ยังต้องได้รับการพัฒนาอย่างฝั่งตะวันออก บริษัทใหญ่และเล็กจะได้รับประโยชน์มากมายจากการรถไฟ ทำให้สามารถจัดส่งธุรกิจของคุณได้บ่อยครั้ง เชื่อถือได้ ราคาถูกและรวดเร็ว ซึ่งหมายถึงราคาที่ต่ำกว่าสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในชายฝั่งตะวันออก รถไฟสามารถนำสินค้าจากท่าเรือกลางส่งไปยังชายฝั่งตะวันออกได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่จำเป็นต้องแล่นอ้อมสิงคโปร์ หรือใช้รถบรรทุกที่ช้า ไม่น่าเชื่อถือ มีราคาแพง เสี่ยง และเป็นอันตรายต่อคนขับรถบรรทุก จากนั้นรถไฟจะส่งสินค้าไปที่สถานี ซึ่งจะเก็บไว้ในโกดังใกล้ที่ตั้งของคุณ ก่อนที่จะขนส่งโดยรถบรรทุกไปยังธุรกิจของคุณ ถูกกว่า เชื่อถือได้กว่า บ่อยกว่า ปลอดภัยกว่า เร็วกว่า ใครไม่อยากเริ่มต้นธุรกิจในพื้นที่นั้นด้วยสิทธิประโยชน์มากมายขนาดนี้ ในมาเลเซีย รถไฟบรรทุกสินค้าไม่เคยว่างเปล่า เว้นแต่พวกเขาจะรับสินค้าเต็ม หลังจากปล่อยของลงทั้งหมด ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ แต่นอกเหนือจากนั้น ตู้บรรทุกของรถไฟจะไม่มีวันที่จะวิ่งว่างเปล่า โดยรวมแล้วผมคิดว่าเป็นโครงการที่ดีมาก เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับกรณีศึกษา แลนด์บริดจ์ ประเทศมาเลเซีย ถ้าไทยเราคิดจะทำจริง ก็จำเป็นต้องมองให้เห็นทุกมิติ ไม่ใช่มองแค่การขนส่งระหว่างประเทศเท่านั้น แลนด์บริดจ์ อาจจะช่วยส่งเสริมให้เกิดคลัสเตอร์อุตสาหกรรมใหม่ๆ ในชุมพร ระนอง และจังหวัดใกล้เคียงก็เป็นได้ เรื่องคอร์รัปชันก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ การลงทุนต้องมีความโปร่งใส เชื่อถือได้ เพื่อนๆล่ะคะ คิดเห็นยังไงบ้าง บอกความคิดเห็นของเพื่อนๆ ผ่านทางช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ